สวัสดีค่ะช่องนิตยาชาแนลบ้านสอนนะวันนี้นะคะมาบุกร้านก๋วยเตี๋ยวป้าแตนเลยนะคะ
บางทีมันได้ยินนะแต่ว่ามันไม่ยอมไป
พานางรำมารอรำนะคะ นางรำสรศรีนะคะนางรำแล้วก็จำปาดงห้านางรำเราก็มานั่งรอนะคะ
ใหญ่ถ้วยใหญ่
รอรำแล้วก็มาอุดหนุนร้าน แตนด้วยนะคะ
เจ้าภาพเป็น มา เจ๊มา โอ้ย
ค่ะวันนี้ก็มาอุดหนุนร้านก๋วยเตี๋ยวป้าแตนนะค
สวยไงใส่น้ำ
พอเข้ามา
ะ
เย็นข้างในเนี่ย เย็นนะ เพราะว่าเป็น มุงด้วยหลังคา หญ้าคา
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากค่ะ
โอเคค่ะ อร่อยไหมคะโอ้
อร่อยอร่อย
สุดยอดใช่ไหมคะ
เกือบเกือบเกือบ
ฮะ
<laughs> อร่อย
นี่ อร่อยนุ่ม
ลูกค้าถล่มตรงนี้
ยอด จะพาไปชมนะคะ วันนี้ใครเป็น สุดยอดเลยนะ
เดี๋ยวจะซดน้ำหมดถ้วยนะ น้ำ
ใครเป็นแม่วันนี้เดี๋ยว
อร่อยมาก รีบรีบไปสั่งรีบไปสั่ง
อ๋อลุงพลก็คือ
เอา
โอ้
ยังไม่สั่งเหรอเขายังไม่สั่งเหรอ
ส่วนลุงพลแล้วเนี่ย
ไม่รีบไปสั่ง
เอาถ้วย
ว่าจะเอาเส้นอะไร
พอคิ้วหนูถ้วยคือเบิร์ดค่ะ
โอ้ นางรำกลัวถ้วยหมด เดี๋ยวเรามาให้
เหลืออีกนะถ้วย
เข่งนั่งบนถ้วยล่ะ
เค้กนึงมันบอก
โอ้ ทำนี่ปิตา
แค่น้ำอยู่นี่นะคะ
ค่ะมาดู
จ้ะ
ค่ะนะคะ วันนี้ป้าที่บ้านนะคะ เป็นแม่ค้าเองเลยนะคะ
น้ำแบบร้อนๆเนาะ
ค่ะ โชว์ฝีมือนะคะสุดยอดเลย
ไปไหม
ชมฝีมือป้าที่บ้านนะคะ
อยากกินน้อยเราก็จัดให้น้อย
ค่ะ
โอ้แม่ค้าผู้ขายดีแล้วมั้งเนี่ย
ขายดีแล้วค่ะ
ถ้าขายดี
ธรรมดาเขายิ้มให้แม่ค้าเขาขึ้นหน้าบูด
<laughs>
อะไรอีกอะไรอีก
ค่ะโซลสีห้าถ้วยนะคะป้าที่บ้าน
มีอีกไหม
นี่ค่ะ เส้นเล็กนะคะ
มา
ค่ะ โชว์ฝีมือป้าที่บ้านนะคะ บรรยากาศร้านนะคะ เย็นร่มรื่นมากเลยนะคะ มุงด้วยหญ้าเนาะค่ะเนาะบรรยากาศ
เย็นไหมพี่นิดเย็น
เย็นนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ วันนี้ป้าที่บ้านโชว์ฝีมือนะคะ โอ้สุดยอดเลยนะคะ
ของเส้นอะไรต้องบอกเลยนะเส้นหมี่เพราะว่า
ค่ะ
เราก็มือใหม่เหมือนกัน
ค่ะดูนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ บุกร้านก๋วยเตี๋ยวลุงเลยนะคะ วันนี้มาอุดหนุนป้าเลยนะคะสุดยอด
ร้านก๋วยเตี๋ยวลุงใช่ไหม
ใช่ สุดยอดเลยนะคะ
นี่ครับ
หน้าตาน่าทานมากเลยนะคะ ค่ะ
แสดงว่ารู้วันนะครับ
ลูกค้าเต็มร้านเลยแนน
ค่ะ
เลยแนน
วันนี้ลูกค้า
นี่
ลูกค้าคึกคักเต็มร้านเลยนะคะนี่
แน่นเลยนะคะ
วันนี้ไม่เงียบเหงา
ค่ะ อือฮึ
วันไหนไม่ได้มีลำก็มากินเด้อ
โอ้
กะว่าจะมาอยู่แต่ว่าติดสงกรานต์นี่ โอ้
นี่นะคะก็คลิปนี้ก็
เพิ่ง
อันนี้
ประมาณนี้
น่า
อ๋อป้าไทยบ้านมีผู้ช่วยด้วยนะคะ
ชื่ออะไร
ได้เลยครับ เส้นหมี่เนาะ
รับสมัครไหมคะผู้ช่วยนะคะ
ต้องกลัวผู้ช่วยมี
มีนะคะ ฮะ
มีเยอะ
<laughs> สุดยอดนะคะ
ลวกนะครับ
ป้าไทยบ้าน
วันนี้ได้สูตรน้ำจากลุงพลใช่ไหม
ใช่บางคนเป็นคนทำใช่
ลุงพลเป็นคนทำสูตร โอ้สุดยอดเลย
โอ้ วันนี้สูตรเด็ดใช่ไหมคะ
สูตรเด็ดลุงพลวันนี้ นะครับ
สูตรเด็ดนะคะ
แกไปได้สูตรมา นี่นะฮะเราต้องล้างก่อนแล้วก็เท
งั้นต้องมาชิมนะคะ
ช่วย
นะ
เออ
สุดยอดนะคะสูตรเด็ดของลุงนะคะวันนี้นะคะ
พี่เลี้ยงใจเลย
เลยเนาะ
ไม่ธรรมดานะคะ
ไม่ได้ คุณแม่กลัวไม่ได้ใส่น้ำ โอเคเดี๋ยวผมถือให้
ใส่น้ำหน่อย
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเขากำลัง
อันนี้มันไม่ค่อย
เอา
จ้องนะ
เดือดเท่าไหร่
สุกๆนะครับเอาสุกๆ
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยสงสัย
อือฮึ
น้ำมันน้อยมันเดือด
ฮ้อนได้น่ะเนาะ ฮ้อนอายน้ำก๋วยเตี๋ยวได้น่ะ
สุดยอดเลยนะคะวันนี้คุณหนิงมาเป็นผู้ช่วยเลยนะคะ
โอ้ลวกสดๆนะเนี่ย นี่ แล้วก็ใส่น้ำนะครับ
ค่ะ
เอาน้ำเยอะไหมแม่ เอาไม่เยอะเนาะโอเคเต็มถ้วยเลยกินไม่
เต็มถ้วย
<laughs>
หมดแน่นอน
อือฮึ
อะไรอีก
นี่นะครับ
ค่ะ
เส้นหมี่เนาะ เส้นหมี่พิเศษไหมครับ อ๋อพิเศษกับธรรมดาเหมือนกันครับที่นี่
ใช่ พิเศษธรรมดาคือเหมือนกันหมด
เรามีเส้นหมี่เส้นเล็กแล้วก็เส้นเหลืองครับ ปัจจุบันไม่ต้อง รีบนะ
ไม่ได้รีบ
ใส่
ไม่ต้องรีบเร็ว
อ๋อเรามี สามน้ำนี่ ไม่รู้ว่าจะช่วยให้เร็วขึ้นหรือเปล่าเนี่ย
แม่ค้าหัวหมุนนะ
อือฮึ
ไม่หมุนไม่หมุน
ผู้ช่วยนะคะผู้ช่วยนะคะ
มีผู้ช่วยนะมีผู้ช่วย
มีผู้ช่วยนะคะวันนี้
ช่วยจำเป็น
อ๋อ
เราก็จะเอาอีกช่องที่น้ำน้อยเนี่ยมันเดือด
อ๋อมีช่องลวกช่องหนึ่ง
ไม่พี่หนิงถ้าเราลวกเนื้อเราลวกในน้ำซุปได้แต่ถ้าเราลวกผักก็ต้องช่องนี้
อ๋อ โอ้แยกมีแยก
ใช่เพราะว่าเราลวกน้ำซุปเนี่ยน้ำหมูอะไรมันเข้าไปในน้ำซุปได้
จะได้นัว
ใช่
ค่ะค่ะสุดยอดนะคะมืออาชีพนะคะ
แบบมืออาชีพเลยเนี่ยหม้อ อืม
ค่ะบรรยากาศร้านนะคะ เย็นร่มรื่นมากเลยนะคะมุงด้วยหญ้านะคะสุดยอดแล้วค่ะบรรยากาศ เชิญมาแวะชิมได้นะคะใครผ่านไปผ่านมาอยู่ที่จำปาดงนะคะร้านองค์ปู่ปาริจิตเรานะคะ
มินไม่โยน
ค่ะ
แนนด้วย งานเข้าเลยนะที
เอา
งานเข้าแล้วมีงาน
ค่ะเดี๋ยวหนูนะคะ
ได้ไป60ถ้วยตั้งแต่เมื่อวาน
60ถ้วยตั้งแต่เมื่อวาน
ใช่ ลุงจะออกไปไม่
โอ้
นับให้หน่อยนะวันนี้ต้องขีดนะ
นี่นะครับ เจ้าภาพมา
มีถ้วยอะไรไหมคะไปที่บ้าน
ฮะ นี่เลยจ้ะ
เอ้า เพิ่งเห็นหน้า
เอาสามอย่างนี้ใส่ใช่ไหมคะ
เป็นไง สงกรานต์
นะ
ใส่สามอย่างนี้ใช่ไหม
สนุกมากโอ้ดีใจด้วย
ล้างน้ำ
ดีใจด้วย
รู้สึกว่าโต๊ะจะไม่พอแล้วลุงช่างเอ้ย
เออเพิ่งมาถึงเหรอ
เราเตรียมพวงไว้แค่2พวง
ได้มานั่งรวมกันจริงๆมันจะไม่
อืม
โต๊ะไม่พอแล้วก็ถ้วยก็ไม่พอค่ะ
พวงเติม
คุณประดา
กินตั้งนานแล้วยังไม่หมด
โอ้มีขนมหวานด้วย
พอดีโต๊ะนี้ FC ท่านเลี้ยง
อ๋อ
ค่ะ
ทางน้องเดียว
คึกคักมากเลยดีใจมากค่ะ นี่ขนาดยังไม่ครบวงจรแล้วเนี่ย
คุณเลย
ค่ะค่ะเพราะว่าต้องทำเคาน์เตอร์ต้องทำอะไร
ร้านก็เต็มร้านก่อนเนาะ
ก็จะเต็มร้านไปเนาะ
เต็มร้านเลย
มีการประดับตรงนี้อีก ใช่ค่ะ
ตัวอะไร
อืม มีตัวไหม
ตี
อืม
อะไรสักอย่าง แต่หนัง หนัง
อ๋อเดี๋ยวจะไป
ดีนะตาดี
ค่ะ เหรอขอบคุณค่ะ
บอกมันดอก
เยอะเลยนะคะ
เดี๋ยวผู้ใหญ่ก็มาด้วยนะคะ
ค่ะสุดยอดนะคะร้านของลุงป้านะคะวันนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวคึกคักมากนะคะ ค่ะลูกค้าเยอะมากนะคะนางรำมารอรำนะคะ แล้วก็มาอุดหนุนมันป้าแตนนะคะ ค่ะบรรยากาศร่มรื่นดีมากๆเลยนะคะ
เป็นไงบ้างคะอร่อยไหมคะ
เย็นสบายค่ะ
เขาเรียกว่า
ค่ะ
ปรุงก่อน ชิมก่อนปรุง
ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะ